สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยมันเป็น ความที่ต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่อง อ เราเป็นขี้ข้าเขานะคะ เรื่องต่อไปนี้ที่เราจะเล่าเนี่ย เรื่องเป็นขี้ข้าเนี่ย เดี๋ยวใครเป็นขี้ข้าใคร เรามาฟังจากคลิปนี้นะคะ แล้วเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เราไม่นับรวมถึงคนที่เขา มีประสบการณ์ชีวิตที่ได้สามีประเทศนอร์เวย์เป็นคนที่ไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนไม่ทำงาน เป็นคนไม่เอาถ่าน เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ อันนั้นที่เขาเล่าหรือว่าที่เขาประสบพบประสบพบเจอมา อันนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งบางคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็ได้เข้าไปดูนะ เราคิดว่าคนแบบนี้มันมีอยู่จริง คนประเทศนอร์เวย์หรือผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยมันก็มีดีและก็มีทั้งไม่ดีนะคะ แต่ว่า เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นเรื่องราวของครอบครัว สำหรับคนนอร์เวย์ทั่วๆไป ซึ่งไม่รวยซึ่งไม่ดีอะไรมากมาย แต่เป็นครอบครัวกลางๆนะคะ เรามาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เราก็บอกทุกๆคนไปตั้งแต่ต้นๆแล้วเรามาด้วยวีซ่าโอแพร์เรามาทำงานกับลูกพี่ลูกน้องซึ่งเขาแต่งงานแล้วก็อยู่กินกับผู้ชายนอร์เวย์มาสี่ปี ภายในสี่ปีนี้เขาก็ทำงานมาโดยตลอดนะคะ แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจเอาเรามา ซึ่ง ผัวพี่สาวผัวลูกพี่ลูกน้องเราเนี่ยผัวพี่เหมียวเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ขัดขวางเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยพี่เหมียวน่ะเขาก็เริ่มต้นจากศูนย์ด้วยการทำงานแฟนเขาไม่ได้มีบ้านมาก่อนแต่พี่เหมียวอะมาร่วมซื้อด้วยกันแล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ทีนี้ พอเริ่มต้นจากศูนย์ปุ๊บพี่เหมียวเขาทำงานเพียงแค่สี่ปีนะคะเขาก็ตัดสินใจเอาเรามา เอามาลองเอ่ออยู่เอามาลองทำงานนะคะซึ่งสามีเขาก็เห็นด้วยสามีเขาเป็นคนเดินเรื่องและเป็นคนดำเนินเอกสารเป็นคนทำทุกอย่างให้เรามาอยู่ที่นี่และในขณะที่เราอยู่ที่นี่ แฟนของพี่เหมียวเขาก็จัดการดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดีนะคะเขาก็ให้ความดูแลให้ความอบอุ่นไปรับไปส่งไปโรงเรียนสารพัดนะคะและพี่เหมียวเขาก็ให้เราให้เราอยู่ให้เรากินหางานให้เราทำนะคะ ทีนี้ การที่ พี่เหมียวเนี่ยเขาก็ไม่ได้รวยเขาก็ทำงาน แล้วเขาก็ยังเอาเรามาอยู่ในบ้านอีกเนี่ย ผัวของพี่สาผัวของพี่เหมียวเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ว่าเลยนะคะ นะคะก็คือ ผัวพี่เหมียวเนี่ยก็มาเป็นขี้ข้าเราใช่ไหม <laughs> ผัวพี่เหมียวเนี่ยมาเป็นขี้ข้าหลานนะคะหลานเมียนะคะเอามาอยู่นะตัวเองก็ไม่ได้รวยนะคะก็เอามาเป็นภาระอีกนะอันนี้คือผู้ชายนอร์เวย์เนี่ย ก็คือเขาเป็นอย่างนี้ผัวของพี่เราเนี่ยพี่เหมียวเราเนี่ยเขารักพี่รักน้องแล้วก็รักพ่อรักแม่เราเขาเต็มใจทุกอย่างถ้าเขามีเขาจะช่วยเหลือพ่อแม่เราตลอด พ่อเราเขาจึงคิดว่าผัวของพี่เหมียวเนี่ยมีบุญคุณกับครอบครัวเรามากนะคะทีนี้เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พี่เหมียวเนี่ยเขามีลูกติดสองคน นะคะ แล้ว ผู้ชายนอร์เวย์ที่พี่เหมียวแต่งงานด้วยเนี่ยก็รักรักรักนะคะ รักเด็กสองคนนี้มากก็ชื่อน้องแหม่มแล้วก็ชื่อชนนะคะเขาเลี้ยงตั้งแต่ ยังตัวเล็กๆนะคะ น้องชนเนี่ยมาเราจำไม่ได้ว่ามากี่ขวบประมาณสักสามสี่ขวบเห็นจะได้และแหม่มเนี่ยเป็นคนโตประมาณเก้าขวบถึงสิบขวบประมาณนี้แหละก็คือทั้งสองคนเนี่ยมาเขายังเด็กมากนะคะ แต่ว่า แฟนพี่เหมียวเนี่ยหรือว่าผัวพี่เหมียวเนี่ยเขาเลี้ยงดูอย่างดีไปรับไปส่งไปโรงเรียนสอนหนังสือ ซื้ออุปกรณ์ เครื่องเล่นอะไรให้ทุกอย่างเลยแล้วพอปู่แม่ย่าพี่เหมียวเราเนี่ยเขาก็รักเด็กสองคนนี้มากนะคะ แล้วทีนี้ผัว ผัวของพี่เราก็มีน้องสาวคนหนึ่ง เขาก็รักมากเช่นกันอ่า พี่สาวเรากับผัวพี่สาวเราเนี่ยเขาจะต้องทำงานอย่างหนักนะคะ แม่ย่าไม่ได้ทำงานแม่ย่าก็เอาเด็กสองคนนี้ไปเลี้ยง บางทีก็ไปอยู่กับน้องสาวผัวผัวพี่สาวเราบ้างนะคะ ก็คือเด็กสองคนนี้ได้รับความรักจากครอบครัว ของผัวพี่สาวเรามาโดยตลอดแล้วก็รวมทั้งเราด้วยเราอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็ดูแลทุกอย่างนะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อย่างอย่างพี่เหมียวยังเคยบอกเราเลยว่าไอ้ปริชาติ อ่า อันนี้เขาเขาพูดกับเราเขาจะพูดมึงกูเนอะ โอ้ยผัวกูนี่มันยังไง มาเป็นขี้ข้าลูกกูนะก็ตามใจตามใจจะเอาอะไรจะทำอะไรก็ตามใจไปหมด นะ เหมือนกับแบบว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นขี้ข้าลูกเขาสองคน ลูกเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกของเขานะคะเป็นลูกติดมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ว่า ผัวพี่สาวเราเนี่ยรักแล้วก็ดูแลอย่างดีณปัจจุบันเนี้ยเด็กสองคนนี้นะคะเขาก็โตแล้วแล้วก็มีงานทำคนโตเนี่ยมีครอบครัว นะคะ แล้วคนโตเนี่ยมีครอบครัวไปซื้อบ้านกับผัวนะคะ ผัวพี่สาวเรา ก็ไปช่วยปูผนัง ปูข้างฝา ปูเพดาน ไปช่วยเลี้ยงลูก แล้วก็หลงหลานรักหลานมากนะคะ ไปช่วยไปดูเลี้ยงดูตลอด เรียกว่าออกจากอกเขาไปเนี่ยเขาเป็นห่วงมาก เป็นห่วงว่าเอ่อ เป็นห่วงว่าลูกสาวพี่เราจะกินจะอยู่ยังไง เป็นห่วงว่าลูกพี่สาวเรา ผู้ชายจะดีด้วยไหม เขาเป็นห่วงเขาตามไปดูนะคะ ตามไปดูถึงขั้นที่ว่าเขามานั่งพูดกับเราว่าปริชาติฉันเป็นห่วงไอ้แหม่มจังเลย แต่ฉันจะไปดูแลเขาทุกวันมันไม่ได้ ฉันต้องปล่อยให้เขาโต โตด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะ <laughs> แล้วเราก็เลยบอกว่า เอ้า เธอก็เป็นคนนอร์เวย์นะ เธอจะห่วงอะไรมากมาย ไอ้แหม่มมันโตแล้ว มันก็เก่ง มันดูแลตัวเองได้ เธอไม่ต้องห่วงหรอก ทีนี้เขาก็แหม่มนะเขาก็ชอบพาหลานนะมาเล่นที่ร้านขายของนะคะ เขาก็เลี้ยงเขาก็รักนะคะ เพราะว่าหลานเขาก็น่ารักหลานเป็นเด็กเป็นลูกครึ่งนะเป็นผู้ชายเนาะ เขาก็เลี้ยงเขาก็รักมากๆนะคะ ทีนี้เราก็เลยจะอธิบายว่าเราเนี่ยมาอยู่ในจุดที่มีครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เขาเรียกว่าเป็น Family นะคะ เป็น Family ครอบครัว แต่ถามว่ามันรวยไหม มันไม่รวยทุกคนเนี่ยทำงานช่วยกันทำงานทั้งนั้นนะคะ พี่สาวเราทำงาน ผัวพี่สาวเราทำงาน และไอ้น้องแหม่มน้องชนเขาโตแล้ว เขาก็ทำงานนะคะ เขาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเขา แล้วก็ส่วนพี่สาวเราเนี่ย ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้เกษียณ เขาก็ยังทำงานอยู่ ทำงานวันละสิบกว่าชั่วโมง ถ้าวันไหนเขาเหนื่อยเขาก็ให้ลูกจ้างทำไปนะคะ ทุกๆคนเนี่ยไม่ได้ พี่สาวเราเขาไม่ได้มีความสุขตรงที่ว่า เขานอนสบายอยู่ที่บ้าน แต่เขามีความสุขตรงที่ว่าเขามีสามีที่ดีแล้วก็รักเขาคนเดียว แล้วก็ครอบครัวของผัวของเขาเนี่ยก็ช่วยเขาในเรื่องร้านอาหารนะคะ พ่อปู่เนี่ยก็มาช่วยทิ้งขยะ แม่ย่าเนี่ยก็มาช่วยเที่ยวซื้อของอ่า อ่า ผักกาดหมด แครอทหมด มะนาวหมดนะคะ เขาก็วิ่งไปซื้อให้นะคะ แล้วบางทีเนี่ย ลูกน้องสาว ลูกน้องสาว ของแฟนพี่เราเนี่ย เขาก็มีลูกผู้ชาย บางทีเขาก็มาช่วยทำแคชเชียร์บ้าง ขายนู่นขายนี่บ้าง ก็มาช่วยพี่เหมียว ก็คือเขามีครอบครัวที่ support เขา แล้วก็มาคอยช่วยเหลือเขา นะคะ มันไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย พี่สาวแล้วเขามีความสุขตรงที่ว่ามีผัวผัวก็รักลูกของเขา เลี้ยงดูลูกเขานะคะ เป็นที่ยอมรับของสังคมครอบครัวนอร์เวย์ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ถามว่ารวยสุขสบายไหม ไม่เลยนะคะ แต่พี่สาวเราเนี่ยเขาพอใจ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาต้องการหาผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งที่รักเขาจริง รักเขาคนเดียว แล้วก็ดูแลรับผิดชอบ เอ่อชีวิตของเขา เขาจะทำงานมากก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เขาสบายใจนะคะ อันนี้เราก็เล่าให้ฟังนะคะ มีเรื่องต่อไปนะคะ เราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ ที่นี่เพียงคนเดียวก็จะมีพี่ๆน้องๆคนไทยนะคะ ซึ่งพี่ๆหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะมีหนี้สินมาจากเมืองไทย แต่ว่าฝรั่ง ฝรั่งอะไรเหรอคะฝรั่งที่ขี้ไม่ให้หมากินนี่แหละค่ะ คำว่าฝรั่งที่ขี้ไม่ให้หมากิน แต่ว่าเมียได้กิน ฝรั่งที่เขาขี้ตืดขี้เหนียวแล้วเขาไปได้เมียไทยนะคะ ทีนี้เมียไทย มีลูกติดเป็นหนี้เป็นสินนะคะ เขาก็ใช้ให้ ไปแต่งแล้วก็เอาลูก ลูกลูกที่ไม่ใช่ลูกของฝรั่งนะคะลูกของคนไทยลูกติด เขาก็เอามาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เลี้ยง ส่วนใหญ่เลยนะคะเราเห็นฝรั่งที่อยู่ที่เมืองเนี้ยที่เขามีผู้หญิงไทยเขาใช้หนี้ให้เมียเขาเขาไปเอาลูกมาเลี้ยงมีสามคนเขาก็เอามาทั้งสามนะคะมีหนึ่งคนที่จะอยู่ที่นี่ได้เขาก็เอามาเมียอยากจะเอาลูกชายมาเที่ยวเขาก็ ทำกระดาษเขาก็จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน พาลูกชายมาเที่ยว พาลูกสาวมาเที่ยวนะคะ เขาทำให้ทุกอย่าง สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องปกติและเราไม่ได้เคยเห็นเท่าไหร่ว่าผู้ชายที่อยู่ ที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยเขาไม่ดีเขาตบตีเมียอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นน้อยมากหรือถ้าผู้ชายที่ไม่ดีไม่ทำมาหากินเลยจริงๆเนี่ย แล้วเขาทนไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่มาทะเลาะกันหรืออะไรกันนะคะเขาทิ้งค่ะเขาทิ้งเลยทิ้งบอกเลิกเลยแล้วเขาก็ไปหาใหม่ แล้วผู้หญิงไทยที่เนี่ยที่เขาเลิกกับผัวไปเขาไปหาใหม่นะคะเขาหาใหม่ได้ดีกว่าเก่า หาคนที่ support เขาหาคนที่ทำมาหากินนะคะ คนที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับว่าเขาเจอแฟนไม่ดีเนี่ย เราเข้าไปดูหลายคลิปนะมันก็ ตรงกันเพราะว่าบางทีเนี่ย ผู้หญิงไทยที่อยู่ในเมืองเราเนี่ยเขาอาจจะไปรู้จักกับผู้หญิงไทยที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆแล้วเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เราคิดว่าสิ่งที่เขาเล่าน่ะมันเป็นเรื่องจริงเพราะผู้ชายนอร์เวย์ที่ไม่ดีจริงๆอ่ะมันมีอยู่ในโลกใบนี้นะคะไม่ใช่ทุกคนจะมีผัวดีไม่ใช่ทุกคนจะมีผัวรวยนะคะ อันนี้เราก็อธิบายให้ทุกๆคนได้เข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเราโลกสวยโอ้โหเจอแต่ผู้ชายดีอะไรอย่างนั้น เราอธิบายตามที่ชีวิตทุกวันเนี่ยเราเป็นนะคะนี่เราก็จะมาเล่าถึงแฟนเรานะคะ เราบอกทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเราเป็นคนชอบทำงานและเราไม่ชอบที่จะมาแบมือของเงินสามีแบบนี้แบบนี้เราเราเราไม่ถนัดนะเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เพราะว่าเราเติบโตมากับการทำงานแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองมาโดยตลอด พอเราอายุ สิบสอง สิบสาม เราก็ทำงานแล้วนะคะ เราไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ซื้อเสื้อชั้นในกางเกงในผ้าอนามัยนะ เราทำงานตลอด เพราะว่าพ่อเราเขาสอนให้เรารู้จักทำงาน สอนให้เรารู้จักช่วยเหลือตัวเอง เขาสอนให้เรารู้ว่าถ้าวันหนึ่งแล้วไม่มีพ่อแม่แล้ว เราจะต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ เราจะต้องรู้จักเอง เราจะต้องรู้จักคิดเป็นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรามาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย พี่เหมียวที่เอาเรามาเนี่ยเขาไม่ต้องบอกอะไรเราเยอะ เพราะเราโดนสอนมาแล้วว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ และตอนที่เรามาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยพี่เหมียวไม่ได้บอกเราว่าเฮ้ย เดี๋ยวกูจะพามึงมาอยู่แบบสุขสบายเลยนะ กูจะพามึงมาหาผัวฝรั่งรวยๆเลยนะ ไม่ พี่เหมียวไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย พี่เหมียวเขาจะบอกเราเป็น step step เลยว่าเขาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์สี่ปีเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง นะเขาจะบอกเราหมดเลย และเรามาถึงปุ๊บก็คือเนี่ยหน้าที่เราเราต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตาม step ที่พี่เราวางไว้ นะคะ นั่นก็คือทำงานไม่ใช่ step นอนอยู่เฉยๆหรือไม่ได้ step ขอตังค์นะคะ ถ้า step ขอตังค์ก็ไม่ต้องมา เพราะว่าพี่เราเขาไม่เสียตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วให้เรามานอนแบมือขอเงิน พี่เราจะเอามาทำไม นะคะเขาไม่เอามาให้เสียเวลาเวลาเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบิน จุดประสงค์ที่เรามาคือทำงาน เพราะฉะนั้นเราทำงานโดยตลอดนะคะ แล้วแฟนเราเนี่ยที่เรามีคนนี้นะคะ ก็คือเขาก็เป็นคนที่ทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านล้างจานทำทุกสิ่งทำทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่สะอาดมากไปหน่อย แล้วก็เป็นคนที่ขี้ไม่ให้หมากินนะคะ <laughs> ก็คือเขาจะ <laughs> ขี้ไม่ให้หมากินเขาก็จะประหยัดทุกอย่างนะคะ เขาจะประหยัดในสิ่งที่เขาควรประหยัดควรจะประหยัดและเขาจะจ่าย นะคะ เขาจะจ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นนะให้ชีกับชีวิตเราเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่าการที่เรามีผัวขี้เหนียวขี้ตืดมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกลำบากใจแต่เรากลับมองตรงกันข้ามว่า เขาว่าเราบอกเรามันก็ดีแล้วไม่ใช่ว่าเราใช้เงินฟุ่มเฟือยไปไร้ประโยชน์พอตอนที่เราแก่ตัวปุ๊บเราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะทำงานแล้วแล้วบวกกับเงินก็ยังไม่มีอีกอันนี้มันก็แย่เขาบอกเราเขาเตือนเราก็ดีแล้วเขาเป็นผู้นำครอบครัวเขานำครอบครัวให้เรามีเงินเก็บให้มีเงินกินตอนที่เราแก่ไปปุ๊บเราก็จะได้ไม่ต้องลำบากเราสองคนก็จะได้มีเงินกินเงินใช้แก่แล้วเราก็ไม่ต้องทำงานเยอะเนาะ เราจะเล่าให้ฟังนะคะ ผู้ชายนอร์เวย์เนี่ยอันนี้อันนี้เราก็เจอด้วยตัวเองนะคะวันหนึ่งเราก็ไปเที่ยวต่างต่างต่างจังหวัดนะคะพี่ชายเขาก็ไปด้วยเรายืนทำทำทำกับข้าวอยู่เรารู้สึกว่าอุ๊ยเราเหมือนจะเป็นประจำเดือนเนาะ เราบอกว่าโยนเนี่ยไปซื้อผ้าอนามัยให้หน่อยนะเพราะว่าสงสัยจะเป็นประจำเดือน เราก็มองออกไปนอกหน้าต่างเนาะเพราะว่าตอนที่เราบอกแฟนเราเราก็ซุบซิบกับแฟนเราสองคนเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะให้พี่ชายเขาจะมารู้ด้วย เอ้าเราเห็นตอนสตาร์ทรถไปด้วยกันนะเรายังบอกอยู่ว่าโอ้ยผ้าอนามัยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นก็แค่ซื้อผ้าอนามัยทำไปต้องไปต้องสองคนผ้าอนามัยมันไม่ได้หนักนะคะก็สรุปเขาก็ต้องเป็นขี้ข้าเราวิ่งไปซื้อผ้าอนามัยส่วนเราก็เป็นขี้ข้าแฟนเราเพราะว่าต้องคอยทำกับข้าวตลอดเวลานะคะอันนี้นะคะเราจะบอกเลยว่าไอ้เรื่องความเป็นขี้ข้าเนี่ย เราเราเราไม่ใช้คำนั้นนะคะเราเป็นครอบครัวเรามาอยู่ด้วยกันนะคะอะไรที่เราช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันนะคะเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องหนักใจมากที่มานั่งทำกับข้าวที่มานั่งทำงานโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ฉันทนไม่ไหวฉันทนไม่ได้เราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวผัวเราก็ทำงานพี่เราก็ทำงานหลานเราก็ทำงานเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเขาก็ทำงานกันหมดทุกคนเราไม่ได้หมายความว่าการที่เรามาเป็น ลูกจ้างเขามาทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันคือคำว่าขี้ข้า นะคะเราไม่มีคำว่าขี้ข้าเพราะว่าคนที่มาทำงานในประเทศนอร์เวย์ได้เงินเดือนเยอะได้เงินเดือนแพงมีสวัสดิการเลี้ยงดูมีเงินสวัสดิการป่วยมีเงินสวัสดิการคลอดลูกมีเงินสวัสดิการเกษียณนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าการที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย มันมีสวัสดิการหลายอย่างมันมีความมั่นคงนะคะสำหรับคนที่ชอบทำงาน แต่ ประเทศนอร์เวย์ นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ดีใจ ถ้าเกิดเขารับคนต่างชาติมาแล้วคนต่างชาติไม่ได้ทำงาน เขาจะเอามาไว้เพื่ออะไรคะ ขนาดคนประเทศเขาเองอ่ะเขายังไม่อยากจะจ่ายเงินเลย แล้วคนต่างชาติมาอยู่แล้วก็มานั่งอยู่เงี้ย คุณคิดว่าเขาอยากจ่ายเงินเหรอคุณคิดว่าเขาอยากจะให้เราอยู่เหรอ เราอยู่ได้นะคะถ้าเรามีผัวเลี้ยงแต่ถ้าเมื่อใดที่เราไม่มีผัว ผัวไม่เลี้ยงเรา และเราทำไงอะเราเอาเงินที่ไหนกินนะจะไปเกี่ยวหญ้าข้างทางกินมันก็ไม่อร่อยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ นะไม่ต้องพูดถึงคนไทยอันนี้เราจะพูดถึงคนประเทศนอร์เวย์ เจ้าของร้านเราณปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน พิซซ่า นะคะอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เป็นคนนอร์เวย์ เขาก็มีผัว แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรส อะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนเราเลยเป็นซ้ำบัวอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะไม่ได้มีวิธีแต่งงานไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียว่างั้น เขาเรียกว่าซ้ำบัวหรือคนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ partner เหรอ อ่า ทำนองนั้น เขาเป็นเจ้าของร้านเขาต้องตื่นเช้าทุกวันถ้าวันไหนลูกน้องเจ็บลูกน้องป่วยไม่มีคนเขาจะต้องทำงานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งเรื่องกระดาษ ทั้งเรื่องการทำงานเปิดร้านปิดร้าน เขาจะต้องทำงานอย่างหนักมากกว่าเราซึ่งเป็นลูกจ้าง หลายเท่าเพราะว่าร้านมันเป็นร้านของเขาเขาต้องรับผิดชอบร้านของตัวเอง แล้วเส้นผมเขาเนี่ยงอกขาวเขายังไม่มีเวลาย้อมเลย อันนี้คนนอร์เวย์นะคะไม่ใช่คนไทย คนนอร์เวย์ เพราะอะไร เพราะว่าคิดมากไหนจะค่าใช้จ่ายไหนจะค่าลูกน้องไหนจะค่าไฟที่แพง คิดมากไปหมด แล้วไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เมื่อปีที่แล้วไม่ได้ holiday เลยได้ holiday เขาได้ holiday แค่อาทิตย์เดียว เขาบอกเราว่าปีนี้เขาเหนื่อยมาก แล้วปีนี้เขาก็แก่มากด้วยเพราะว่าเขาทำงานหนัก แล้วผัวของนางก็ไม่ได้ธรรมดานะคะผัวของนางเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนขับรถซึ่ง ก็ขี้ไม่ให้หมากินเหมือนกันค่ะไม่ได้จ้างใครเลยทำเองคนเดียว ไม่ได้สอนขับรถยนต์อย่างเดียวนะคะสอนขับรถมอไซค์สอนขับรถ mopedbil สอนขับรถ ธรรมดานะคะเอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างเลยค่ะ สอนคนเดียวไม่ได้จ้างใครเลย แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรม นะคะเป็นเจ้าของโรงแรมอีกนะ มีลูกสาวนะคะ ก็ให้ลูกสาวไปปูเตียงให้ลูกสาวไปขายเหล้าขายเบียร์ ทำทุกอย่างเราไม่เคยมีเวลาว่างถ้าที่ร้านอันนั้นเสียอันนั้นถ้าที่ร้านอะไรเสียทั้งหมดในร้านเดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมานะคะ วิ่งมาทำไหนจะงานสอนขับรถอีกล่ะไหนจะงานที่ร้านขายพิซซ่าอีกล่ะไหนจะมีโรงแรมอีกล่ะ นะคะ เขาทำยิ่งกว่าเราอีกคนนอร์เวย์นั่นน่ะไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อน แล้วนะคะถ้าใครมาเที่ยวเมืองเซาดะแล้วมาพักโรงแรมที่ชื่อว่าเคอร์วะโฮเทล ทุกคนสังเกตผู้ชายหัวเถิกๆผู้ชายหัวล้านๆนะคะ นั่นน่ะไม่ใช่ภารโรงนะคะ นั่นเป็นเจ้าของโรงแรมเคอร์วะ แล้วโรงแรมนี้ไม่มีปิดไม่มีเจ๊งไม่มีเสียไม่มีหายเพราะว่าเจ้าของ ทำงานทุกอย่าง เป็นบาร์เทนเดอร์เอง ขัดส้วมเอง เป็น reception เอง ปูเตียงเอง ปูพื้นกระเบื้องเองเปลี่ยนข้างฝาเองทาสีเอง นะคะ ทำเองหมดทุกอย่าง ไม่เคยมีวันพักไม่เคยมีวันผ่อน วันหนึ่งเราถามผัวเรา โยนเขาไม่หลับไม่นอนเหรอโอ้ยปาริชาติ โรงแรมเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ได้ยานเป็นเจ้าของเนี่ยเจ๊งปิดไปตั้งนานแล้ว เพราะคนที่นอร์เวย์เนี่ยจ้างใครไม่ได้เขาทำเองหมดทุกอย่าง ยิ่งตอนเป็นโควิดเนี่ย มีพนักงานคนเดียวคือเขาทำเองหมด นะคะนี่นะคนนอร์เวย์นะถ้าทุกคนมาเที่ยวเซาดานะ มาพักโรงแรมที่ชื่อว่าเครือว่าโฮเทลสังเกตคนหัวล้านๆเถิกๆสูงๆนะนั่นแหละ ทำทุกอย่าง นี่เราจะเล่าให้ฟังต่อนะคะโรงแรมเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่เป็นมีช่วงโควิดใช่ไหม มันก็เปิดอยู่อย่างนั้นนะคะ คู่กันกับร้านพิซซ่าเราเพราะมันมีเราอยู่ เจ้าของร้านเราเนี่ย เขาเอาคนนอร์เวย์ออกไปหมดเลย ยกเว้นเหลือเจ้าของร้านแล้วก็เราสองคนทำด้วยกัน เจอหน้ากันก็โบกมือให้กันโรงแรมนั้นก็มีเขาคนเดียวที่ทำอยู่ปูเตียงเองเป็น reception เองรับโทรศัพท์เองเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์เองหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไอ้สองร้านเนี่ยไอ้โรงแรมเนี่ยกับไอ้ร้านเราเนี่ย มันก็อยู่เปิดอยู่งั้นตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีถึงโควิดจะไปถึงโควิดจะมาฆ่าเราไม่ตายเพราะว่าเราขยันทำงานนะคะ ส่วนร้านอื่นนะคะปิดหมดเลยเป็นป่าช้าเลยและโรงแรมใหญ่ตรงนู้นที่เซาดาเขาชื่อว่าเซาดาฟิลโฮเทลก็ปิดล้างนะคะเพราะอะไร เพราะว่าเจ้าของไม่ทำเองเลยนะคะ แต่ไอ้ที่มันอยู่ได้เนี่ยมันก็ไอ้เราแล้วก็โรงแรมนั้น ทีนี้เรื่องต่อไปนะคะ อ่าเราอะคงเคยได้ยินว่าโอ๊ย ผู้ผู้หญิงนอร์เวย์หรือคนนอร์เวย์ขี้เกียจทำงาน ผู้หญิงนอร์เวย์ผู้ชายนอร์เวย์เขาเอากันไปมั่วไปหมด เราอยากให้ทุกๆคนคิดนะ เราไม่ต้องเชื่อเราก็ได้การที่เรามาเป็นคนแล้วเราอยู่ที่ไหนสักที่นึงเนี่ย มันย่อมมีคนดีและคนไม่ดี คนนอร์เวย์ที่เขาทำงานจริงๆจังๆขยันขันแข็งก็มีไม่ใช่ว่าทุกคนจะขี้เกียจสันหลังยาวเอาเปรียบคนไทย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คนที่เขาทำงานจริงๆจังๆขันขันแข็งๆเนี่ยมันก็มีไม่อย่างนั้นนะนอร์เวย์เขาคงไม่เป็นประเทศที่เจริญแล้ว นะคะ ถ้าเขามีขี้คนขี้เกียจเต็มประเทศเนี่ย มันคงไม่มีประเทศที่เจริญแล้ว แล้วคนไทยก็เหมือนกันที่อยู่ในเมืองที่อยู่ในในบนโลกใบเนี่ยที่ที่มาทำงานต่างประเทศ ก็ไม่ได้ว่าจะมีคนไทยทุกคนขยันขันแข็งทำงานหนักเบาเอาสู้มันก็มีบางคน ที่ขี้เกียจไม่อยากทำอยากนั่งอยู่เฉยๆก็มีนะคะคนไทยที่ขยันขันแข็งอยากได้เงินก็มีนะคะ แล้วมาพูดถึงคนนอร์เวย์เอาไปทั่วเอาไปมั่วไปหมด คนนอร์เวย์เขาก็เป็นคนเหมือนธรรมดา เรา ต้องคิดว่าบางคนที่เขารักลูกรักเมียเขาก็มีนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะเที่ยวเอาไปหมดไม่ใช่ว่าเขาจะเที่ยวเอาไปทั่ว บางคนเขาโสดเขาก็เอาไปทั่วอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่คนที่เขามีเมียมีครอบครัวเนี่ยเราจะยกตัวอย่างนะเรามีแฟนเรามีผัวนอร์เวย์สองคนเนี่ย พ่อแม่แฟนเราเนี่ยเขามีเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะคะแล้วครอบครัวแฟนเราเนี่ยเขาจะมีป้าพี่ป้าน้าอาเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันมาจนแก่จนเฒ่าอยู่ด้วยกันจนเกษียณนะคะ ก็มีนะคะอย่างเจ้าของร้านเราเนี่ย เขาก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน มีคนนอร์เวย์หลายคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แถวที่บ้านที่เราอยู่เนี่ย คนที่มั่วซั่วไปหมดมีไหมมีค่ะ นะคะคนไทยที่เขาเป็นคนดีก็มีนะคะคนไทยที่เอาไปมั่วเอาไปหมดก็มีค่ะ เราอยากจะให้ทุกๆคนคิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปก็เหมือนคนนอร์เวย์บางคนก็เจอผัวดีบางคนก็เจอผัวไม่ดีคนไหนที่เขาเจอไม่ดีเขาก็ทำในแนวที่ไม่ดีอ้าวเราก็ฟังเขาอ้าวมันไม่ดีอย่างนี้มีประโยชน์นะคะเราจะได้รู้เอาไว้ว่าเออ นางนี่ไปเจอผู้ชายแบบนี้เราฟังแล้วมีความรู้เราจะได้ดูว่าเออเดี๋ยวเราก็จะได้ไม่ต้องโลกสวยมองเห็นแต่ผู้ชายตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดี เขาทำให้ไอ้ไอ้ที่ไม่ดีเล่าไอ้ที่ไม่ดีมาให้เราดูเนี่ยมันมีความรู้ดีจะตายเราก็ดูนะคะเราก็นั่งฟังเขานั่งฟังเขาทุกคลิปมันดีจังเลย และสุดท้ายนะคะ ในความรู้สึกของเรานะ ไม่มีใครเป็นขี้ข้าใครและไม่มีใครหาเลี้ยงใคร คำว่าครอบครัวที่เป็นครอบครัวเป็นผัวเมียกันเนี่ย มันคือเราช่วยกันทำมาหากินช่วยกันใช้ช่วยกันจ่าย บางครั้งผู้ชายเขาก็ทำส่วนหนึ่งให้เราบางครั้งหน้าที่เราเราก็ทำส่วนหนึ่งให้ผู้ชายนะคะในความคิดของเราเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนอื่นคิดยังไงเราก็ เราเราก็เราก็เราก็ให้เกียรตินะคะถ้าใครคิดไปต่างจากเราเราก็ให้เกียรตินะแต่ส่วนตัวเราเนี่ยเรามีครอบครัวเราคิดอย่างนี้และเราไม่ได้เคยคิดว่าการที่เราเป็นลูกผู้หญิงตื่นเช้ามาไปทำงานเป็นเรื่องที่ลำบากนะคะเราไม่รู้สึกว่าเราลำบากเลยเรารู้สึกว่าเราสบายมากเพราะว่าทุกๆเดือนเนี่ยเงินมันเข้ากระเป๋าเราตึ๊บตึ๊บตึ๊บใช้เงินตัวเองแล้วมันสบายใจใช้เงินตัวเองแล้วเราจะหยิบจะจับทำอะไรเนี่ยมันมีความสุข เราออกจากบ้านไปนี่นะคะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะขอให้เรามีเงินติดกระเป๋านะคะขอให้เรามีเงินติดกระเป๋าเราจะกินเราจะใช้อะไรยังไง มันดีจะตายนะคะแล้วการที่เรามีผัวขี้เหนียวขี้ตืดเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนไม่เป็นหนี้เป็นสินเมื่อเราไม่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขเงินทุกเดือนที่เราหามาได้เนี่ยก็คือเราแค่กินแค่ใช้ไปวันๆแล้วก็มีความสุขไม่ใช่เราหามาได้ปุ๊บอ้าวเดี๋ยวต้องเอาไปจ่ายตรงนั้นอ้าวเดี๋ยวก็เอาไปจ่ายตรงนี้แล้วมันทำให้เราท้อแท้นะคะเพราะว่าได้กี่เดือนกี่เดือนมาเงินก็ไม่เคยเหลืออันนี้มันทำให้เราเอ่อมันรู้สึกแย่นะคะรู้สึกแย่มากกว่ามีผัวขี้ตืดเนาะ สุดท้ายนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ